เอาล่ะทุกคนวันนี้มาพบกับสาระ สัก2นาทีแล้วกันนะครับ วันนี้ผมมี quest guild ในระดับ S ที่ง่ายที่สุดมาบอก <laughs> ทำง่ายสุดแล้วนี้นะครับ อันนี้ก็คือให้เราไป craft อะไรก็ได้ที่เป็นสีม่วงถึงสีส้ม ดูเหมือนยากแต่จริงๆไม่ยากนะ เดี๋ยวพาไปดู craft อะไรก็ได้ที่เป็นสีม่วงถึงสีส้มนะครับ มีแต่ยากๆนั้นเลย นี่เลยครับ <laughs> ไอเนี่ยง่ายสุดละ <coughs> ง่ายสุดละง่ายสุดละ เรียบร้อย <laughs> นี่แหละครับทุกคน quest guild ระดับ S ที่ง่ายที่สุด <laughs> ถ้าเจอปุ๊บนี่คือผมกดก่อนเลยนะอย่าไปลีลานะครับ หลายๆคนเห็นว่าแบบเฮ้ยต้อง craft ของม่วงของส้ม มันน่าจะยากใช่ไหมไม่จริงครับ อันนี้ง่ายสุดแล้ว เพราะว่าไอ้สมุด skill อะไอ้สมุด craft สมุด skill อะมันสามารถลง expedition ได้ทุกวันอยู่แล้วเนี่ย คือคุณลงทุกวันอยู่แล้วไงอันเนี้ย นั้นอ่ะคือทำ quest อันนี้ได้แน่นอน คือไม่มีใครทำไม่ได้อะครับที่ได้ทุกคนนะ โอเคจบละ โอเคครับก็เอามาฝากกันสำหรับ quest guild ที่ผมคิดว่าเป็นระดับ S แล้วก็ง่ายที่สุดแล้วนะครับ แล้วก็ทำเร็วที่สุดด้วย โอเคทุกคนไปละแค่นี้แหละ ถ้าชอบอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กันด้วยนะ โอเค บ๊ายบาย